มหกรรมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านไทยแพทย์แผนไทยภาคใต้เปิดแล้วอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดคีรีวงก์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรหวังขับเคลื่อนแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไปสู่ระดับประเทศ วัดคีรีวงก์อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรจัดงานมหกรรมภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทยภาคใต้หวังขับเคลื่อนภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยให้เป็นที่รู้จักระดับประเทศ โดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพลอากาศเอกประจินจันตองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาแนวทางการพลิกโฉมพืชสมุนไพรด้วยการวิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภาและพระมหาขวัญชัยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ร่วมเปิดงานซึ่งเป็นครั้งที่สองตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่ามกลางเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานราชการและประชาชนที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก การจัดงานครั้งนี้มีสมาคมแพทย์แผนไทย สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มาร่วมในการออกบูธนำยาสมุนไพรมาจำหน่ายเปิดคลินิกบริการนวดแผนไทยและนำอาหารที่ปรุงด้วยสมุนไพรมาให้รับประทานฟรี ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยของอาจารย์ที่สั่งสมมาร่วมสามสมัย โดยเฉพาะหมอพรไปสู่ระดับประเทศ อีกทั้งปลุกจิตสำนึกและฟื้นฟูการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยให้ประชาชนใช้ยาสมุนไพรอย่างถูกต้องโดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า
คือมหกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นการรวมของแพทย์แผนไทยในภาคใต้โดยมีพระอาจารย์มหาขวัญชัยวัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกเนี่ยท่านเป็นแกนกลางในการจัดงานพระอาจารย์ต้องการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของแพทย์แผนไทยและก็ภูมิปัญญาของพระครูบาอาจารย์ในอดีตนะฮะสามยุครวมทั้งในเรื่องของ ในเรื่องของหมอในเรื่องของหมอหมอพรด้วยนะฮะก็จะให้ขับเคลื่อนกิจกรรมเหล่านี้ไปสู่ระดับประเทศ
แพทย์แผนไทยเนี่ยถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของภูมิปัญญาไทย ซึ่งมีการสะสมมาแต่บรรพบุรุษยาวนานนะครับ แล้วก็สมุนไพรไทยเนี่ยมีหลายชนิดมากในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่นำมาใช้เนี่ยในทุกรูปแบบ เป็นอาหารเป็นเสริมอาหารเป็น ลักษณะของ ยาในรูปแบบต่างๆ แล้วก็เวชสำอางก็มี
การจัดงานมหกรรมสมุนไพรหมอพื้นบ้านภาคใต้รวมกับสมาพันธ์แพทย์แผนไทยภาคใต้ทั้งหมดเนี่ย รวมหมอทั้งหมดเนี่ยสิบสี่จังหวัดภาคใต้และก็ประจวบด้วยเนี่ยเป็นการปลูกจิตสำนึกและฟื้นฟูสมบัติรากเหง้าของชาติเพื่อให้คนไทยทุกคนเนี่ย รู้จักใช้ยาช่วยรักษาโรคร้ายที่กำลังระบาดอยู่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านช่วยผลักดัน ผลักดันภูมิปัญญาของชาติที่มีอยู่ทั่วประเทศหมอดียาดีทำให้มันเป็นรูปธรรมและนามธรรมฝากไว้กับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ว่าหนึ่งเสียงของท่านหนึ่งความคิดเห็นของท่านจะทำให้ยาไทยไปกล้องโลกได้ก็ขอเจริญพร
นอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญสมุนไพรจากสมาคมแพทย์แผนไทยทั้ง สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาบรรยายเรื่องสมุนไพรให้ผู้มาร่วมงานได้นำกลับไปใช้บำบัดโรคอย่างถูกต้อง รวมไปถึงมีการประกวดต้นกระท่อม ประกวดร้องเพลงสมุนไพร โดยรุ่นประชาชน นางสาวเจษฎาพรบำรุงสุข ได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีค่ะ เด็กหญิงลักนารากุศลได้รับรางวัลชนะเลิศ รุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี นายพานุวิทย์พริ้งเพราะได้รับรางวัลชนะเลิศ ส่วนน้องป่านปานชีวาได้รองชนะเลิศอันดับสอง